นะเข้าเข้าเลย
ตัวไหนใครคู่ใคร ใครคู่ใคร
เอาดิ
สองหนึ่งย่าสกอร์ นี่ บอลมันสองหนึ่งไม่ต้องไปเล่นตาม
ยิงด้วยดีกว่า
มีโอกาสมีจังหวะก็ทำมีโอกาส
อีกได้ลูก เขาเดินแล้วนะเขาเดินแล้วนะอย่าช้านะ
ใส่
สวย
ใส่ใจสวยไม่เยี่ยม
ตามต้องทีมเออ
ยิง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 
บอลแรกเลย
ไม่ต้องโด่งมาก
การเล่นได้เลยนะริมเส้นนะมาร์คกับเจ้า
เป็นเตอร์
ทีมเตรียมตัวแข่งสองคนนะ
มาเดินดิ
ยืดออกมาจังหนึ่ง ขวาได้ เปลี่ยนไวไวเปลี่ยนไวไว
ดูสองยิง
ใจดีมาก
เอาลูก
นี่ สวัสดีครับผม
ต่อไป
ครับผม
มาวิ่งดิ เยี่ยม
ถึงบอลจริง
ปากแล้วไปตัวเปล่า อย่าเพิ่งหนี ไปเองเต็งไปเองพร้อมแทน เต็งมาเล่นเต็ง พี่ออโต้พี่ออโต้
เออน้ำอย่าลืมเดินไปเอาเสื้อด้วยนะ
เก็บเล่น
เยี่ยม
ยิ้มบอลเย้
รักษาตำแหน่ง
ออโต้ออโต้ไปถูก และชี้ให้เคนมันเตะหนึ่งอยู่แล้วเคนใจเย็นเอาบอลมาตั้งบนเส้นเลย
เล่นเนี่ยคือมันแตกจริงนะเนี่ยคือมันพอมันได้บอลมันแตก
แล้วบอลมันเข้าของมันจะเข้าไปหยุดเข้าเข้าไปหยุดที่
ดันเวลาเราเนี่ยตาม
ไม่ต้องยั้งดิเคนเตะออกไปเลยลูก
ใส่โคตรใส่
ยิง
โอ้ยมันขาด
นี่ก็มานั่นเขาปวดเกิดไปกินด้วยเขาแข่งเลย
กดไปเข้าโค้งเลยสตาร์ทด้วย
ลูกโดนไหนโดดีกว่า
ไม่ใส่หัวจ้า มาไม่ไหวเปลี่ยนได้ถ้าแบบใส่ยี่สิบนาทียาว
ไปยิง
โอ้โหมามา
นี่มาทำนะ
มาสองรอบแล้ว เล่นดีทุกอย่างฮะจบไม่ได้ เออเกรงใจ
บทจับคู่ส่ง
อืมใช่ใช่
คอป drop ลงไป drop ลง
ใช่จับคู่ไปไป
เออให้คอปได้ คอปสีส้มคอปหลุดแล้ว ออกบอลลูก
เยี่ยมเยี่ยมพอดีเลยอุ้ยจาน จานบอกเรียกเอาไหม เฮ้ยมันมันต้านเด็กไง
เล่นได้
เอา
อย่าเปิดปุ่มครับ
สวย
เดี๋ยว
อยากออกให้เขา
เดี๋ยวพี่ไว้ รอไม่ไหวแล้ว
ท็อปท็อปดึงไปแล้วก็มูฟลงมาเล่นบอล น่ะหลุดแน่นอนแล้วเทิร์นไวๆนะดึงไปก่อนดึงไปก่อนดึงไปก่อน ดึงไปดิ
พอดึง
ดึงแค่นั้นมันหลุดไหมอะ ปุ๊บ
ตรงกลางต้องวัดกันนะก๊อฟต้องวัดกัน
เข้าไปมาเข้าไปเยี่ยมเออ
มาร์ค ปั๊ม
แน่นอนประสบการณ์นี้ดึงดีเว้ยแจ๋วหมดหมดโอ้โหแรงไปนิดนึงเว้ย
ดูนะ
ท็อปท็อปเรียกออโต้ลงมาแทนแล้วคอปวิ่งสลับขึ้นไปข้างบน ออโต้ ออโต้ดึงมาแล้วให้คอปวิ่งขึ้นไป
ประตูมันเบี่ยง
รอตั้งบอลก่อน เดี๋ยวไป
มันต้องขยับให้มันได้กลาง
ไปเลย ไปเลยครับ ข้างบนเจนเรา
ไปแต่ทางนู้นนะเรียบร้อย
ไป
ยิงโอ้
มาใส่เลย
ไป
ดี
โอ้โห
ไม่เป็นไร
สวยแล้วได้จบ
เพื่อนหลุดมาแล้วเคน
แต่ถ้าเขารู้แล้วถอยก็เล่นสั้นนั่นแหละนั่นแหละเล่นสั้นนั่นแหละเออถ้าเขาถอยอ่ะ
ออกบอลลูก ไป ข้างบนขยับให้หน่อย ข้างบนไม่ขยับให้มัน
ดี
สวย
สวย
จ่ายสวย
สวยยิง
เยี่ยม
ยิงโอ้ย
ไอ้เมื่อกี้ครบหลุดไปแล้วข้างบนขยับหาช่องให้หน่อยเพื่อนได้ฝากบอลได้
ฟอร์มดีเนี่ย
นี่เขาจะยุบสโมสรเลย อะไรของพวกมึงเนี่ย
ไอพีท
โอ้เลย เก็บเล่นนะ นิ่งๆเลย
ทำนี่
หายใจลึกครับ
เบาก่อนดีเบาก่อน
รีบเอา กลางวง
บอลลอยระวังยกขาระวังระวัง
วง เฮ้ยน้ององมา
อ้าวจากด้านหลังครับลูกจากด้านหลังนะมีคล้องเข้าไปเตะขาเข้าไป
มามาช่วยเพื่อนหน่อยตั้งรับหน่อยมาร์ค หกหกอะ เออเออ บอลเบอร์หกระวัง
ไม่ได้แฮนด์นะแต่ว่าเตะมาประตูเตะมา มือผลักจากด้านหลังลูก นั่นแหละเขาเสียจังหวะไปโดนนั่นแหละเพราะว่าเราผลักด้านหลังเขา
นั่นแหละถูกต้องครับดีครับ มาพร้อมดิพร้อมดิ ใส่
มาร์ค
ใส่โอ้ยมือช้าที่ไหม
<laughs>
โอ้ย โอ้ ไม่ทันจะ
เอาไปยิง
นี่
เออ
นี่เป็นพ่อขับตัวยิงเลยเนี่ย ยิง
เอาเล่น
โอ้
มาอ้อมหลังไป
บอล เล่นดีนะแต่จบไม่ได้
กระดุกกระดุกกระดุกเลย
อีกทีออโต้อีกทีช่องกลาง
บอลโคตรบรรจงเลย
ปักเยี่ยม เย้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูก
เจนไม่ต้องลงไปเอาบอลแล้วไม่ต้องลงไปเอาให้เจนพามา บอลแปดเรื่อยๆก็ได้แล้ว ลุดการเกมรับแล้ว
สวย
ไป
ใส่ดิ
เยี่ยมสวยโอ้ย
มา ไม่มา
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยม
มา
นิ่งนิ่ง
แม่งมาแล้ว
ยิงประตู
เฮ้ย
หน้าบอลหน้าบอล วางวางเยี่ยม
เยอะ
หนูเล่นต่อหนูเล่นต่อมันโดนแต่ว่าหนูเล่นต่อถ้ามันเข้าเป็นประตู
เออ
มาวิ่งไป
มาร์ควิ่ง
วิ่งไป
เก็บเป้านะเป้ากระโดดเป้ารับ
เออ จ่ายสวยด้วยนะพี่นะ เนาะพี่มาร์คจ่ายให้ตามลูกเลยนะโอ้โหสวยด้วย ไม่เคยเห็นเลย
จริง
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย
เฮ้ยเคนเอาอะไรวะ
ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นเปลี่ยนตัวผู้เล่นหน่อย
ออโต้ เล่นไปก่อนเดี๋ยวกรรมการเขาเป่าให้ไม่ต้องไปฟ้อง เล่นไป
เราต้องสามทุ่มครึ่งแล้วบอก
สองก็ไม่มีประโยชน์เขาไม่เป่าเสียจังหวะด้วยแทนที่เราจะพลิกกลับไปยิงได้อีกทีนึง
เฮ้ยเตะมุม
มองบอลดิ
เอาน้ำไปกินก่อนเอา
เขาไปเล่น หลังกับ
มาพร้อมยิง
มาแล้วไปยึดบังบอลในมากก่อน
ฟิล์มเล่นหลังก็ได้นะฟิล์มอ่ะ
ผมประตูมายึดบังบอลแทน
เขาไปเล่นกำลังดีกำลังดีเขาเขาไปเล่นกลางกำลังดี
แทนที่ให้
คนรถไปยืนบังบอลประตู
พร้อมเป็นกลางแล้ว เอาหัวมงวันนี้จะหลบทำไม
มาพร้อมดิ พร้อมยิง
ขอบคุยไหน ตีน อย่ามองแต่บอล
ให้กัปตันยิง เข้าด้วยโอ้ยดิ เฮ้ยปาเฮ้ย
กดดันออโต้ได้แล้ว
พีท
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับตัวเองว่า ปามเจ็บเปล่าปาม
มายิง
สวยเลย สวย
อือหือ
มาร์คนี่ใจอย่างเงี้ย
ออฟออฟ
มาร์คมึงก็ใจดีเหลือเกิน
ใช้ซ้าย เมื่อกี้
ยิงได้นี้เลย
ซ้ายได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออกไปออโต้ดรอปออกไปออโต้มา
ไม่มาเสียใจแย่เลย
ไม่ถึงเลยเคน ออกบอลออกบอล ออกบอลลูก ไปเองไปเอง
เบอร์เจ็ดเลย
ไปเองโอเค
ดีมากครับเยี่ยม ถามไหวไหมเจ็บไหม มาครับเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนั่นแหละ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  นั่นแหละตัวนั้นแหละมึงจะโดนเขาหลอก เอาไปให้พีทแล้วเดี๋ยวพีทจัดการเอง
เกมเป้านะ ติดเฟรม
มามาแยกไปแยกไป เยี่ยมหมดเยี่ยม
ดีเลยดีเลยดีเลยไม่พูดดีเลยเฮ้เยี่ยมมาก
ใส่ โอ้โหมาร์ค วิ่งเข้าไปดิเยี่ยม ลุ้นจะตก โอ้ มันวิ่งตามบอลไม่ได้ชาติเลยเนี่ย แต่ว่าแต่ลูกเลยพ่อก็ไม่ทันแล้วลูก
สวัสดีครับเก้าเจอกัน
วันนี้มา
ขยับมันตัดต้องขยับ
วันนี้ กินอะไรกันมา แต่ละคนนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้ยเจ็ดเจ็ดเนี่ย เดี๋ยวพี่จัดการเอง เยี่ยมแล้วมาร์คแบบนี้ดีเยี่ยมเลย นั่นแหละมาร์คตามมาเลยนู่นน่ะ
ตามตามตามคอปตาม ตามคอปอย่ามองอย่างเดียว เอามือแตะไว้
เยี่ยม
ไปดิครับ
เยี่ยมนั่นแหละ จบได้
ออกซ้ายที่ซีอ่ะซีอ่ะเห็นเปล่า
เนี่ยถูกแล้ว เยี่ยมเลยอ่ะ ดีแล้ว
วางเล่นเองเลย
เอาหลุดนะถึงนะลูกถึงนะ
โอ้ยพีทไม่ต้องกลัวถ้าเกิดพีทพีทอยู่ก็แพ้
เล่นไป
ถ้าเกิดพีทพีทไปหลังก็ไปได้เลย
เห็นถ้ามันตันวางเล่นเอง
เป้า
ถ้าเกิดถ้าเกิดไอ้เบอร์เจ็ด
อยู่กับเวลาที่เหลือเวลาที่เหลือทีนี้ไม่เสียเพิ่มนะดูระยะดีๆ
ซีกล้าเล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ซีกล้าเล่น
เฮ้ย
ลืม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 
ไปเองซีเร็วเร็ว
ไม่ให้เสี่ยงกันแล้วมันจะรู้เหรอ ดิจิตอลดิจิตอล
ขอช่วยครับ ออกบอล
หลอกไปดิจิตอล
ออโต้หลุดแล้ว
เยี่ยม มาร์คพร้อม
เดี๋ยวว่าจะเด็กบอกว่า
หลังระวังไม่แน่น
แยกแยกแยกไปเยี่ยม
เฮ้ยฟิล์ม
มาร์คพร้อม
ปั๊มยิง
ดึงดึงเอาดึงเอา
ขอช่วยเพื่อน ที่นั่นไป
เต็มมุมเต็มมุม
เมื่อกี้ให้ลองไปดิจิตอลเลยนะ
ทีนี้เช็คคู่ด้านในเช็คคู่ด้านในมีคนวิ่งเอา สั่งเพื่อนเอาใครว่างสั่งเพื่อนเอามีคนวิ่ง
ปั่นประกาศข้างหน้า
มีคนวิ่งฟรีลูกฟรี
เอาไปอยู่ข้างหลังเขาแล้วจะมองเห็นบอลไหมล่ะ
นั่นแหละมาร์คตัวไอ้เยี่ยมนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอาก็เอาไปยิงกันดิ
โอ้ยมาร์คห่างนะ
ไปเองไปทางตรง ไม่ต้องตื่นเต้นลูกกู
ถอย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 
ไอ้คอปแย่แล้วนี่
เอาไปป่ะ
อย่าป่วย หลุดนะพลิกได้นะพลิกเกมได้นะ
เจ็บเจ็บเลยตอนนี้
ยาว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ยิงยิงเย้
เยี่ยม
เขาที่รอเลย โดนมาอย่างน้อยก็โดนตัวเรา
มาพร้อมดิมาแยกดิ
นี่แล้ว
ลงแล้ววุบ
เฮีย
เอา เอาเข้าเข้า
เข้า
เอา
เอาเข้า
เอา เอา
เปลี่ยนบอลเปล่า
ปีจับยักษ์
มีเวลาไม่ต้องไปนั่นมากหรอกมีเวลา
ทำหัว ตีไปเร็วตีไปแย่งบอลเร็ว
เอาวิ่งมาแล้ว
ทางตรงลูก
นู่นนั่นน่ะลงตรง
เยี่ยม
มาพร้อม นั่นแหละ
เก็บบอล
มาแยกไปมาแยกไป
หัวขอบลูกที่สองแล้วนะ ดีเลยดีเลย
สวย
อืมฉลับฉลับฉลับ ดีแล้วดีแล้ว
ทำไมมันไม่ออก
ใช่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 
อืมมันเหมือนไม่อะไม่เคยเห็นเนี่ยทำอย่างพวกมึงซ้อมกันไม่ไปไหนคุยกันสามสี่เดือน วันหนึ่งสองคนสามคนโฟ
เออ วันหนึ่งโพสอง
เฮ้ยเคน เคน เคน
นี่เราผล
เนี่ยตัวเก็บ
ดี
เฮ้ย
ติดเสียง ทิ้งไกลอยู่หนู
โอ้โหมาจังหวัดนี้เลย
ซ้ายได้
แน
ซ้ายได้
่
อืม
เยี่ยมมาไว้ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเข้าหน่อย
เยี่ยมตกใจตัวเอง นี่ไงแต่ละด่าน ไปเอง เพื่อนว่างแล้ว
มาพร้อมมาพร้อมขึ้นไป
อย่าหันข้างเอ้ยเตรียมตัวหันข้างเดียวเลยเฟรม
ตัวท้ายแล้ว ใช่พอได้เลย
เยี่ยม มาแยกขึ้นไป
เจ็บตัวแล้ว เริ่มหมด
ไม่ไหว
อืม
หมดแล้วหมดแล้ว
เริ่มหมด
สีแบงหน้าสีแบงหน้าเอาโต้ดรอปมา โต้ดรอปลงมา ปิดได้
ใครดีเลยมึงถอยกันหมดเลยเอาคนใดคนหนึ่งเออ
ยิงเฮ้ยไม่ยิงกันโต้
เออออกมาดิขยับ
มาแยกไป
สองหนึ่ง
ขอเล็กเพื่อน รีบนั่นแหละ
อย่าพูดอ่าเห็นไหม
ออกไปเยี่ยม
ได้นะโต้นะ
สวย
มาอีกแล้ว
โอ้มาร์คใจอย่างเดียวนี่มาร์คไม่มาปั้นอย่างเดียวเลยมาร์คปั้นอย่างเดียว
ไม่เข้าเลย
แน่นอน
น้ำเงินเล่นน้ำเงินเล่น
มามาปั้นเดียว
เออ
เฮ้ย
เวลา